ซื้อโดนัทมาแล้วก็อยากกินทำไงฮึ
อ่ะลองชิ้นหนึ่งอ่ะ
เอาจริงๆเลยนะกินได้แต่ให้กินแค่สองคำพอ เอาสองคำพอ เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลและแป้ง กินอันไหนดีอ่ะ อันนี้ไส้อะไรอ่ะ อันนี้มีไส้เหรอตัวเอง
แม่
ฮะ
กินเหรอ กินเหรอ
กินสองคำ
จริงๆเหรอ
กินได้เอาให้ happy กินสองคำพอ
เอาครึ่งนึง
อืม
พอแล้ว
สองคำได้อยู่ กินได้ถามว่ากลัวไหมเอาจริงๆกลัวนะแต่ว่าตอนนี้มีอันนี้แล้ว อิชช่าโค้ดเอส มันช่วยได้คือ ชีวิตต้องมีความสุขนะคือจะไม่กินเลยอ่ะอยู่ไม่ได้อ่ะบอกเลยกินสักหน่อยนึงให้ใจมีความสุข แต่ว่าอย่าแบบอยากเพลินจนแบบว่ากินไปสัก3 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะทุกคนนะเอาแบบพอดีพอดีกินสัก2-3 คำให้ได้กินบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินตัวนี้เข้าไปค่ะอิชช่าโค้ดเอสบอกเลยว่ามันสามารถช่วยได้ คุณกินแล้วคุณจะอิ่มเร็วขึ้นมันจะทำให้เราคุมหิวได้นานขึ้น เนี่ยจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้คุณขา จะกลับไปแต่งงานใหม่แล้วนะ <laughs> จะกลับไปแต่งงานใหม่แล้วนะดู มันได้แบบนี้มีโปรดีๆมาบอกด้วยนะทุกคน1แถม1 690นะคะถ้าเกิดอยากลองสั่งไปเลยค่ะ